เปิดดวงครึ่งเดือนหลังตุลาคม 12 ราศี ราศีใดดวงจะได้ของใหม่ของแปลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ช่องเลขเสริมดวงขอนำเสนอ ดวงของ 12 ราศี ดวงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคม 2567 12 ราศีจะเกิดสิ่งนี้ ราศีเมษ ในช่วงหลังจากวันที่ 16 ตุลาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนมรณะ จะส่งผลให้มีค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะเรื่องบ้าน เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ต่างๆ ส่งผลให้ดวงหล่นลงมาถึงจุดต่ำสุดในชีวิต และกลับขึ้นไปโดยไว เหมือนเจอแรงกระแทกก่อน แล้วพุ่งกลับได้ดีกว่า ในช่วงนี้จะต้องฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง หรือชีวิตกำลังจะยกระดับไปสู่สังคมใหม่ งานที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เพียงแต่ตอนนี้อยู่ในจังหวะปรับตัวดิ่งสุดขั้ว แล้วรอขึ้นแบบสุดโต่ง ดวงราศีเมษเป็นคนกราฟดวงขึ้นขึ้นลงลง ที่กำลังแย่จะกลับมายิ่งใหญ่กว่า ราศีพฤษภ ดวงการเงินโคจรในเรือนอริตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 24 ตุลาคมถึงจะดีขึ้น ในช่วงนี้ดาวประจำตัวโคจรร่วมดาวเกต เลข 69 จะมีเสน่ห์ เล็งดาวพฤหัส มีโอกาสดีๆเข้ามาจากผู้ใหญ่ ทั้งช่วยและไม่ช่วย แต่มีคนช่วยจริง เดือนนี้รู้สึกจะค่อนข้างแย่มาตั้งแต่ต้นเดือน รอจังหวะของดวงดาว หลังวันที่ 24 ตุลาคม จะมีโอกาสใหญ่ๆหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการเจรจาค้าขาย ชื่อเสียงจะมีโอกาสในหลายๆด้าน อาจจะต้องอดทนรอไปนิดนึง ราศีมิถุน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวกลับมาเดินปกติ ส่งผลให้มีความก้าวหน้าทั้งเรื่องการงาน เรื่องการเจรจาต่างๆ เพียงแต่ยังรู้สึกไม่สุด ดีแบบครึ่งๆกลางๆ ไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน อยู่ในช่วงที่เริ่มพัฒนาและเดินกลยุทธ์ในทุกรูปแบบ จะมีบ้างสิ่งที่สำเร็จแบบยิ่งใหญ่ในช่วงนี้ เพียงแต่หลังจากวันที่ 24 ตุลาคม ดาวศุกร์จะย้ายไปเรือนอริ จะมีงานใหม่ๆที่ท้าทาย จักรวาลจะจัดสรรความสำเร็จใหญ่ๆมาไว้ อยู่เบื้องหน้า ลุกขึ้นมาลุย เรื่องการเงินจะยังหมุนทัน ดวงชะตาเวลามีเงินเข้า เงินก็จะออกไว แต่บทจะหาไม่ทันก็มีเข้ามาให้ได้หมุนตลอด ราศีกรกฎ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎ พบปัญหาในเรื่องงานเยอะกว่าราศีอื่น รวมไปถึงปัญหาในเรื่องคนและภาระที่หนักอึ้ง ดวงชะตามีดาวเสาร์เล็งเรือนการเงิน ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2566 ทำให้ดวงติดขัดและหาเงินยาก ชีวิตกำลังจะมีจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มากในกลางปีนี้ จะพบกับสิ่งที่ทำให้ยิ่งใหญ่สุดๆ เพียงแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงปรับตัว ในเดือนนี้จะได้เริ่มต้นลงมือศึกษา หรือพัฒนาตัวเองในทุกรูปแบบ เป็นเดือนที่ได้ลืมตาอ้าปาก ดาวศุกร์ร่วมดาวเกต จะมีโชคทางการเงินเร็วๆนี้จะได้เงินแบบฟลุกๆ ราศีสิงห์ ดวงได้งานใหญ่แต่เครียด ในช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา รวมไปถึงช่วงที่ผ่านมาอาจจะได้รับความสำเร็จบ้างบางอย่างแล้ว และสิ่งที่กำลังเริ่มต้นทำอยู่ ถูกเพ่งเล็งจากคนอื่น หรือมีคนที่ไม่พอใจคุณอยู่บ้าง แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าใส่ใจ ให้โฟกัสที่งานใหญ่ และปิดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุด อย่าเปิดโอกาสให้คนที่ไม่พึงพอใจคุณ ได้มีช่องว่างในการโจมตี ดวงคุณอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเองกับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น มีฐานะที่กำลังจะดีกว่าเดิม ดาวการเงินของคุณในช่วงนี้ยังมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ใครที่ลุ้นอนุมัติในบางสิ่ง คุณจะได้รับข่าวดีหลังจากนี้ ราศีกันย์ ยิ้มรับเงินก้อนใหญ่ ดวงชะตาของคนเกิดราศีกันย์เรียกได้ว่า ตกต่ำถึงขีดสุดไปแล้ว จะไม่กลับไปแย่เท่าเดิม มีแต่พอดีกับดีขึ้น แต่คุณต้องเร่งพัฒนาตัวเองให้ทันยุค ทันสังคม ดวงคุณต้องพึ่งพาตนเอง จะปังก็เป็นเพราะตัวคุณเองตั้งใจ คุณอาจจะท้อแท้ง่าย หรือปล่อยให้เป็นไปแบบเดิมๆ จริงๆแล้วความสามารถคุณล้นเหลือ โดยเฉพาะในช่วงนี้จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ในรอบปี การเจรจาจะทำให้มีโชคลาภทางการเงิน มีโอกาสได้ติดต่อกับกลุ่มคนใหม่ๆ หรือพบช่องทางการหารายได้ดี คุณต้องสร้างตัวตนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ราศีตุลกำลังจะพ้นช่วงที่ตุยเย่ ดวงชะตาในรอบปีนี้ตั้งแต่เมษายน 67 ดาวพฤหัสตกเรือนมรณะ เรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีผลกระทบเกิดขึ้นมากที่สุด แต่ผ่านช่วงที่ตุยเย่ไปแล้ว บางคนทั้งสูญเสียหรือมีเรื่องผิดหวังเกิดขึ้น ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆ ใครที่คาดหวังจะได้เงินเกี่ยวกับมรดก เกี่ยวกับที่ดินหรือประกัน การเก็งกำไรที่ผ่านมาจะได้เงินคืนทุน ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม จะมีโชคใหญ่เกิดขึ้น มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ในรอบปีแบบฟลุกๆ ภายในเดือน 2 เดือนนี้ ดวงค้าขายเกี่ยวกับของสวยงามหรืองานออนไลน์จะสำเร็จมาก ราศีพิจิก พ้นเคราะห์ชะตาพลิก ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ช่วง2 เดือนที่ผ่านมาดาวประจำตัวตกเรือนมรณะ ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น หมดไฟ หรือทำอะไรก็ไม่ค่อยจะปัง ดวงกำลังจะเปลี่ยน หลัง 19 ตุลาคม ดาวจะเดินออกจากเรือนมรณะ ได้พบหนทางชีวิตใหม่ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่ก็ยังต้องรอบคอบ เพราะช่วงนี้ดาวยังเดินวิปริต แต่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอน ใครที่กำลังค้นคว้าหาโอกาสใหม่ จะเป็นช่วงรอยต่อของชีวิตที่ดีกว่าเดิม ก่อนสิ้นปี คุณจะได้เงินก้อนใหญ่แบบตูมตามเหมือนอัดอั้นมานาน ราศีธนู ดวงจะได้ของใหม่ของแปลก ในช่วงนี้ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ซึ่งคือดาวประจำตัวของคุณ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดง่าย ทำคุณคนไม่ขึ้น มีเรื่องแปลกๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ก็เป็นจังหวะดีที่คุณจะได้คัดสรรและเลือกสังคม เลือกสิ่งใหม่ๆที่ดีกับตัวคุณเองมากขึ้น คุณจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ตรงไหนไม่ใช่ที่ของคุณก็แค่เดินออกมา ไปอยู่ในที่ที่เรามีค่ามีความหมาย ในช่วงกลางเดือนคุณจะมีโอกาสได้งานใหญ่แบบฟลุกๆ มีข่าวดีในเรื่องงาน หลังวันที่ 24 ตุลาคม มีเรื่องตัดสินใจเรื่องงาน ดวงกำลังรอโอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆจะดีกว่าเดิม ราศีมังกร โชคหล่นทับ ได้งานใหม่ จังหวะของดวงในช่วงนี้ ดาวเสาร์ ดาวประจำตัว พักร้อนมาตั้งนาน เพราะฉะนั้นหลังวันที่ 3 พฤศจิกายน คุณจะเริ่มเดินหน้ากลับไปโปรเจกต์ใหญ่ๆที่คุณตั้งใจไว้ หรือได้เริ่มจริงจังกับตัวเองมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาอยู่บ้าง แต่ดวงคุณเป็นนักสู้ที่พร้อมจะกลับมายืนอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งได้เสมอ ดวงชะตาจะเริ่มกลับมามีโชคหลังวันที่ 19 ตุลาคม ดาวอังคารย้ายออกจากเรือนอริ ทำให้คุณมีโชคดีเกิดขึ้น ทั้งเรื่องเงินและเรื่องความรัก และหลายท่านที่เกิดราศีมังกร ในเร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนย้ายงาน ราศีกุม มีสิ่งที่ต้องเลือกตัดสินใจ หลังวันที่ 19 ดาวการงานย้ายเข้าเรือนอริ จะมีเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน หรือการร่วมงานกับใครก็ต้องดูเป็นพิเศษ ระวังความรอบคอบ รวมไปถึงในช่วงนี้จะมีการเดินทางมากขึ้น หลายๆคนเริ่มจะเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของงาน โดยเฉพาะโอกาสในช่วงสิ้นปี คุณจะได้ทำหน้าที่หลากหลายขึ้น หรือบางคนทำงานหนักกว่าคนอื่น แบกภาระแต่รายได้เท่าเดิม งานที่ผ่านมาที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว มีข้อตกลงบางอย่างที่คุณไม่ค่อยพอใจหรือโอเค ลองค่อยๆหาวิธีจัดการดู รายจ่ายเยอะ ธันวาสิ้นปีจะมีโชค ราศีมีน มีโชคทางการเงิน ในช่วงนี้ดาวประจำตัวเดินถอยหลัง ระวังเรื่องของสุขภาพ บางคนป่วยง่าย เครียดง่าย มีเรื่องกดดันตัวเองสูง หลังจากวันที่ 19 ตุลาไปแล้ว คุณจะเริ่มได้โอกาสใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้ความสำเร็จใหญ่ๆ สมการรอคอย แต่ในช่วงนี้ก่อนวันที่ 24 ตุลาคม จะต้องระมัดระวังเรื่องของคน เรื่องคู่ รวมไปถึงปัญหาเรื่องการทำงาน การเจรจาร่วมกับคนอื่น มีโอกาสกระทบกระทั่ง หรือติดอยู่ในใจบ้าง ซึ่งเดี๋ยวก็ผ่านไป เรื่องงานอาจจะไม่ปังทั้งหมด แต่ก็เอาอยู่ ดวงมีโชคทางการเงินแบบฟลุกๆ ในช่วง 2 เดือนนี้มีโอกาสดีที่จะได้โชคใหญ่ในรอบปี โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ